สาม อันดับหนังที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ลองทายกันดูไหมครับว่าหนังทั้ง สาม เรื่องนี้ TopGunMaverick JurassicWorld Dominion AvatarTheWayofWater เรื่องไหนที่ทำรายได้มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง ผมให้เวลา สาม วิในการทายนะครับ สาม สอง หนึ่ง เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สาม นะครับ นั่นก็คือเรื่อง Jurassic World Dominion โดยทำรายได้รวมกันทั่วโลกสูงถึง หนึ่งพันหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ มาต่อกันที่อันดับที่ สอง นะครับ นั่นก็คือเรื่อง TopGunMaverick โดยทำรายได้รวมกันทั่วโลกสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับที่ หนึ่ง นะครับ คงหนีไม่พ้นหนังฟอร์มยักษ์แห่งปีเรื่อง Avatar The Way of Water ที่ถล่มรายได้ทั่วโลกไปแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ทายถูกกันบ้างไหมครับ และใครที่ดูครบทั้ง สาม เรื่องกันแล้ว คอมเมนต์มาบอกเราหน่อย ว่าเรื่องไหนคือเรื่องที่คุณชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง